เป็นการบอกครั้งแรกครับ
ยังไงอยู่ จริงเหรอ
<laughs> ช็อกเหรอ
บอกว่า
บอกว่าตอนนี้ก็โสดแล้วครับ
คุณเซอร์ไพรส์เลยนะ
เอ่อน่าจะประมาณปลายปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ทั้งคู่เหมือน ก็มีทางของตัวเอง ทั้งคู่มีความฝันของตัวเอง ทั้งคู่มีแบบมีเรียกว่าอะไรอะวิธีเวการใช้ชีวิตที่ที่ตัวเองอยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วมันแบบมันพอยิ่งโตมันยิ่ง เหมือนต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็มีการเหมือนพยายามแบบ พยายามจะจับมือกันไว้ให้แน่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าด้วยด้วยความที่ ด้วยความที่พอมันพอมันยืนห่างกันมากๆมันยิ่งยิ่งจับมันก็ยิ่งเอื้อมแล้วมันก็ยิ่งเจ็บอะฮะ ความความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ผมรู้สึกว่า ผม ผม ผมตั้งใจกับมันมากนะแล้วแล้วผมแล้วผมก็รู้สึกว่าผมแบบ ผมผมผมเรียกว่าอะไรอะทุ่มกับมันมากแล้วก็แบบให้ให้แบบแล้วแล้วผมก็ happy กับมันมากๆด้วยสำหรับสำหรับผมตอนนี้นะผมรู้สึกว่าแบบ เออมันก็ยังผ่านมาเป็นหลักเดือนสองสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ยังมีความแบบเสียดายและเสียใจนั้นอยู่ มันก็ยังมีความแบบมองมองไปในหลายๆหลายๆที่มันก็ยังมีความทรงจำดีๆของเราอยู่
วาเลนไทน์นี้ไปไหนคะคุณด
พรุ่งนี้แล้วนะ
ครับใช่
ี
เออ
ตอนปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับปีนี้ก็ทำงานอย่างเดียวอืม
เตรียมเตรียมดอกไม้หรือยังคะ
ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยครับปีนี้
ทำไมมันไม่มีอะไรขนาดนั้น
มันเกิดอะไรหรือเปล่าคะคุณดี
เออคุณ
ก็จริงๆอ่ะก็ก็ก็คงต้องเป็นแบบเป็นการบอกครั้งแรกครับ
ยังไงอยู่ จริงเหรอ
<laughs> ช็อกเหรอ
บอกว่า
บอกว่าตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็โสดแล้วครับ
คุณเซอร์ไพรส์เลยนะ
เอ่อน่าจะประมาณปลายปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นก็สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งครับ
โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณ
มันก็เป็นเหมือน เรียกว่าอะไรอ่ะด้วยความที่ด้วยด้วยความที่เราเออเราเราสองคนใช่ไหมฮะเราเราเริ่มมาจากการที่เราเป็นเพื่อนกันมานานเหมือนกันเราเราเราเป็นเพื่อนกันมาอยู่หลายหลายปีเหมือนกันนะผมแล้วก็แล้วสุดท้ายแล้วเราก็เหมือนปรับความสัมพันธ์ <coughs> มา มาแบบมาเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พอพอด้วยด้วยด้วยจังหวะตรงนั้นที่มันก็นานมากเหมือนกันเราเราก็แบบหลายหลายปีเลยอะครับแล้วก็พอมาถึงจุดจุดหนึ่งพอเราโตขึ้นผมรู้สึกว่าแบบ ทั้งคู่เหมือน ก็มีทางของตัวเอง ทั้งคู่มีความฝันของตัวเอง ทั้งคู่มีแบบมีเรียกว่าอะไรอะวิธีเวการใช้ชีวิตที่ที่ตัวเองอยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วมันแบบมันพอยิ่งโตมันยิ่ง เหมือนต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็มีการเหมือนพยายามแบบ พยายามจะจับมือกันไว้ให้แน่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าด้วยด้วยความที่ ด้วยความที่พอมันพอมันยืนห่างกันมากๆมันยิ่งยิ่งจับมันก็ยิ่งเอื้อมแล้วมันก็ยิ่งเจ็บอะฮะ
อืม
มันก็เลยเหมือนแบบถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่าเราก็เลยเหมือนมามาคุยกันดีกว่า แล้วก็แบบลดลดลดความสัมพันธ์ลงมาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนทุกวันนี้ด้วยความที่ Max Motive ที่กำลังทำงานอย่างหนักหน่วง
เขาไม่รู้
ก็ก็ก็เป็นบริษัทที่ <laughs> เป็น
เก็บเขา
เก็บโฆษณาแล้วนะคะ
เป็น
มัน tie-in ตลอด
แม่กูดีเข้าตลอด
ตลอดสามวินาทีแม็กโมทีฟนะคะ
เอออ่ะ อ่ะกลับมากลับมา
อ่ะยังไง
แม้ว่าที่มันเป็นบริษัทที่เราเปิดเปิดมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราเราเราก็ยังมีคุยกันอยู่บ้างก็ยังก็ยังก็ยังคุยคุยกันได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยัง
คือก็เรียกว่าทำงานร่วมกันอยู่
ทำงานด้วยกันอยู่ใช่ครับ
แล้วมันเป็นยังไง
ถือถือว่าเป็นการจากด้วยดีนะ
ใช่แต่ว่ามันแบบ มันก็มันก็เป็นความยากอีกแบบมันเป็นอะไรใหม่ๆอีกแบบของของผมในชีวิตเหมือนกันนะด้วยกันที่แบบแบบพอเราจากกับใครด้วยดีมากๆแบบเนี้ยมันรู้สึกแบบ มันมันอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็แบบเออมันก็ทำให้เรารู้สึกมากๆเพราะว่าแบบเพราะเราเพราะเราเพราะเราเหมือนมันมันเป็นความแบบจากกันที่เราก็ยังมีความรักต่อกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วทำยังไงเพราะมันยังทำงานด้วยกันอยู่แล้วก็เลิกกัน
ใช่แต่ว่ามันก็ยังแบบยังยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อต่อต่อกันได้ครับผมมันยังมันยังไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบคุยกันไม่ได้ทำงานด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ยัง
แต่ แล้วมันจะมีโอกาสไหมที่แบบพอทำงานยุคแล้วมันอาจจะแบบกลับมาเหมือนเดิม
กลับมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ <laughs> ก็ก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันในอนาคตแต่ว่าด้วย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 นะตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าเออเป็นเป็นแบบนี้ก็น่าจะแบบดีสำหรับทั้งคู่มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายหลายคู่ที่ผ่านมาแบบว่าการเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าค่อนข้างยากสำหรับตัวไอ้มันยากไหม
ครับ การเป็นเพื่อนเลยก็เพื่อนเลยณณตอนนี้อะผมว่ามันก็อาจจะยังยากอยู่ด้วยด้วยด้วยช่วงแรกๆเนาะมันมันมันยังมันยังมีแบบความสัมพันธ์มันยังมีอะไรแบบมันยังมีเรื่องอะไรอะความชินอะไรบางอย่างอยู่อะเออความรู้สึกชินอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า
ความรู้สึกอะ
ถ้าเกิดมันเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยมันมันมันยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่น่ารักต่อกันได้ซึ่ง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 ผมรู้สึกว่าด้วยความที่พอเราคุยกันมาอย่างดีๆแล้วก็แบบแล้วก็ยังยังทำงานด้วยกันแบบดีๆแล้วก็จริงๆแบบเพื่อนเพื่อนที่ทำงานหรือที่ที่เปิดบริษัทด้วยกันอ่ะมันก็เป็นเหมือนแก๊งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ทุกคนก็เข้าใจแล้วทุกคนก็มีความแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ทำให้บรรยากาศมันมันแปลกอ่ะเออมันก็เลยแบบมันก็เลยยังไปได้ไปได้โอเคอยู่
กี่ปีคะไอสำหรับความสัมพันธ์
โหน่าจะแบบ สี่ถึงห้าเลยอะครับสี่ประมาณประมาณนั้นนะครับประมาณห้าประมาณห้าครับ
เกือบห้าปี
มันแบบโหงโหงแปลกๆนะคะพอมันอยู่ดีเอ้ยมันมันก็จะไม่ได้มีคนที่แบบ
เสียดาย เออ
นิดนึง
อย่างนั้น
นิดนึงเหมือนกันฮะแต่ว่าแบบมันแบบด้วยความที่พอเราคุยตกลงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแล้วแบบด้วยด้วยด้วยความความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ผมรู้สึกว่า ผม ผมผมตั้งใจกับมันมากนะแล้วแล้วผมแล้วผมก็รู้สึกว่าผมแบบ <coughs> ผมผมผมเรียกว่าอะไรอะทุ่มกับมันมากแล้วก็แบบให้ให้แบบแล้วแล้วผมก็ happy กับมันมากๆด้วยผมรู้สึกว่าแบบตลอดเวลาที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากอะผมรู้สึกว่าผมแบบ แบบเรียกว่าอะไรขอบคุณขอบคุณโลกที่ยังหมุนไปทำให้ได้พบเธอ มีแค่เธอก็พอไม่ต้องการใคร
จริงจริง
จริงๆถ้าย้อน
นึกออกไหม
เสียดายไหมเสียดายไหม
เออจริง
เสียดายเสียดายมันแบบด้วยคืออย่าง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 ที่บอกแหละครับผมรู้สึกว่าพอพอเราแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเออเคลียร์เคลียร์กันด้วยดีแบบคุยคุยกันด้วยดีอ่ะมันมันรู้สึกถึงความเสียดายและเสียใจอยู่มันมันยังมีอยู่อะสำหรับสำหรับผมตอนนี้นะผมรู้สึกว่าแบบเออมันก็ยังผ่านมาเป็นหลักเดือนสองสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ยังมีความแบบเสียดายและเสียใจนั้นอยู่มันก็ยังมีความแบบมองมองไปในหลายๆหลายๆที่มันก็ยังมีความทรงจำดีๆของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ยัง hurt อยู่ไหมคะ
ไม่ hurt เท่าที่ผมคิดแล้วกัน
อืม
ผมรู้สึกว่าผมผมรู้สึกว่า ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้แบบไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้ฟูมฟายอะไรอย่างนั้นอะแต่ก็แบบมันมันมีความมามาไปไปครับผมมันมีความแบบ
อืม
เดี๋ยวเราก็มีความคิดถึงเขาแบบมาวูบนึง แล้วเราก็แบบแบบ อาจจะระบายกับใครสักคนอาจจะคุยกับเพื่อนคุยกับแม่คุยกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหรือหรือหรือว่าหาอะไรทำสักอย่างแล้วมันก็จะหายไปแล้วมันก็อาจจะกลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมันก็ยังมีแบบ ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าผมยังอยู่ใน phase นั้นอยู่อะยังอยู่ใน phase แบบเออแบบ
แสดงว่าช่วงแรกก็โฮอยู่เหมือนกันปล่อยโฮอยู่เหมือนกัน
อืมมีมีมีวันเดียวเลยครับที่ที่แบบโฮเลยอะคือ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 วันที่แบบที่ที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ละ
อืม
อืม
ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในระยะทำใจอยู่เนาะ
นิดนึง
แสดงว่าไอคิดเหมือนกันว่าแล้วพรุ่งนี้จะยังไงวาเลนไทน์
ตอนตอนแรกตอนแรกก็คิดเหมือนกันครับผมแต่ว่าตอนนี้เราตอนนี้เรามีอะไรทำแล้วตอนตอนนี้เราก็คือแบบเราแบบนัดนัดทำงานกันก็คือเนี่ยโปรโมทเพลงนี่แหละครับผมทำคอนเทนต์แบบเต็มเลยใช่
คือเรียกว่ารีบอัดงานเลย
ใช่ มันก็ต้องมันก็ต้องพยายามหาอะไรทำอ่ะพี่ผมฝากมีแค่เธอก็พอไว้ด้วยนะครับผม สามร้อยหกสิบห้า days ตอนนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบตั้งตั้งใจมากๆถ้าเกิดถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าแบบแบบ mood แห่งความรักความสดใสมันเป็นยังไงลองลองเข้าไปดูในเพลงนี้ได้ครับผม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ